สวัสดีครับ ก็มาพบกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์กันอีกนะครับวันนี้ผมจะให้ดูครับที่สะสมไว้ ที่ผมบอกฮะ เป็นข้าราชการบำนาญแต่สะสมพระมาตั้งแต่ เด็กตั้งแต่วัยรุ่น10 กว่าขวบนะครับเพราะชอบ ก็ได้ มรดกของปู่บ้าง พ่อบ้างน้าอานะครับก็สะสมมาเรื่อยๆแล้วก็มาเป็นข้าราชการก็ไปเจอ เพื่อนฝูงที่ชอบพระแล้วก็ผู้ปกครองนะครับเพราะว่าผมเป็นครู ตอนนี้ก็เกษียณออกมาแล้วหลายปีครับก็สะสมไว้ ที่ได้มาก็ยังไม่เคยขายไม่เคยปล่อยพระนะครับตอนนี้ก็เลยอยากจะ เอามาให้กับผู้ที่อนุรักษ์พระแล้ว ที่ชอบส่องพระนะครับก็เดี๋ยวมาดูคลิปวิดีโอผมว่าพระผมที่เก็บไว้เนี่ย เก่าจริงไหม เช่าไปบูชาบ้างอะไรบ้างก็ มีให้เป็นบางส่วนนะครับเอาเดี๋ยวมาชมกันเลยครับ คลิปนี้ก็จะให้ชมเหรียญของหลวงพ่อทบนะครับ วัดชนแดน อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ อันนี้ปี18นะครับ เหรียญ ปี18นี่ทันท่านนะ ก็48 ปีนะครับ นะตัวหนังสือคมชัด ครับอันนี้ผมก็มี2เหรียญนะ แต่ถ้าเป็นเหรียญเนี่ยยุคเนี้ย30 ปี50 ปีพวกเนี้ย ไม่ใช่หล่อโบราณเขาจะหล่อแบบ โรงงานนะสวยเลยนะครับเนี่ย นะ จะออกมาสวยแบบนี้ ถ้าก่อนนั้นน่ะถ้า8 ปี80 ปี100 ปี100 กว่าปีเนี่ยส่วนมากจะเป็น เขาเรียกว่าหล่อโบราณ ก็มีสวยบ้างไม่สวยบ้างถ้าเขาเรียกว่าถ้า100 กว่าปีขึ้นไปเขาเรียกช่างหลวงนะครับอันนั้นก็จะมีฝีมือจะสวย แต่ถ้า ช่าง ชาวบ้านทำกันอะไรอย่างงี้นะก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ตั้งแต่50 ปีขึ้นมาเนี่ยจะสวยแบบนี้ตัวหนังสือก็จะชัด และทีนี้เนื้อเหรียญเนี่ย นะครับ ส่วนมากผมจะ เน้นให้ดูให้ดูเนื้อกันนะครับนะ แล้วก็ ดูเนื้อว่ามันถึงยุคไหมแต่ถ้าเป็นพระเลียนแบบมาเมื่อ10 ปี20 ปีอะไรอย่างงี้นะ ก็ เนื้อเขาจะไม่ได้อย่างนี้อ้าวทีนี้ผมก็มีเนื้อครูอยู่ เนี่ยอย่าง พระหลวงพ่อหลัง เนี่ยที่ผมบูชาไว้ ก็ประมาณ50 ปีก็ไล่ๆกันกับยุคของเหรียญ18เนี่ยนะครับ เนี่ยฮะ เนื้อเขาจะไปทางเดียวกันเห็นไหมเนี่ยเขาจะไปถ้าเกิดเป็นพระ20 ปีเนี่ยเนื้อเขาจะเป็นออกมาอย่างนี้เนี่ย เราก็ต้องเอามาเทียบอย่างนี้เห็นไหม มันจะเหลืองมันไม่เหมือนกัน เนี่ยฮะ นะ คือ เนื้อเขาจะ เก่า จะขึ้น แบบกระด้างกระด้างนะครับอันนี้ก็จะออกเป็นมัน เหลืองอยู่อย่างนี้นะครับเนี่ยเราก็ไปเทียบ ดูเนื้อพระอย่างนี้นะครับเราอย่าไปให้เขาดูเอาดูพระให้มันหน่อยใหม่หรือเก่าแท้ไม่แท้เนี่ย บางครั้งอ่ะ เราอย่าไปเชื่อเขามากนะครับเราได้พระมาเรา แล้ว อีกอย่างหนึ่ง ซื้อพระ นะครับของแท้เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องซื้อแพง นะ ไม่จำเป็นเลย ถ้าซื้อแพงเนี่ยซื้อกับพวกเซียนนะแพงแน่นอนกับซื้อกับชาวบ้านเนี่ยบางคนไม่รู้เรื่องอ่ะโอ้โหแพงแพงกับที่ท้องตลาดเขาเล่นกันอีกนะมันก็แล้วแต่นะครับทีนี้เราก็ต้องคุยกับเขาให้รู้เรื่อง นะครับนะ ดูเหรียญ คือมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่ามันถ้าเราเลี่ยมแล้วเนี่ยเลี่ยมพลาสติกเนี่ยมันจะขึ้นเงาขึ้นสะท้อนแสงอะไรอย่างนี้ นะครับ ดูเนื้อเห็นไหมไอ้ที่ชัดๆที่มันไม่สะท้อนแสงมาเทียบกับ เนื้อเขาจะไปทางเดียวกันเห็นไหม นี่ก็ไหลอันนี้เขาเลี่ยมไว้ เขาใส่กรอบเงินไว้ตั้งแต่แรก ก็จะสวยอันนี้เขาใช้แล้วมาใช้ทีหลังนะครับ ก็กระไหลองค์เนี้ยจะสวยกว่าอันนี้นะครับ แล้วก็เหรียญรุ่นเนี้ยเขาจะมีโค้ดตรงนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ ก็เขาจะมีโค้ดอยู่เนี่ยนะครับ นะ มีโค้ด นะครับก็ให้ชมกันนะครับก็วิธีการดูพระก็ดูอย่างนี้ครับ ที่ผม สะสมไว้นี่คือส่วนมากจะเป็นของ ของมรดกตกทอดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมบูชาไว้ตั้งแต่30 20 30 ปี 40 ปีขึ้นไปครับนะตอนที่ หลังจาก20 ปีหลังมาเนี้ย10 ปีอะไรเงี้ยผม ไม่เคยเช่าพระบูชาใครนะครับ พอเราสะสมไว้พอละ ก็มีมากพอสมควร นะครับก็ชื่นชอบ พุทธคุณแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ พุทธลักษณะนะครับแต่ละ ที่ แต่ละจังหวัดนะครับมีพระเกจิชื่อดังพุทธคุณอะไรต่ออะไรเนี่ย แล้วก็พุทธศิลป์เนี่ยอย่างเงี้ย นะครับ นี่ใช่ไหมเนี่ยรุ่น เชียงแสนเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ นี่ของก็ อันนี้จะเป็นของ ลพบุรีนะครับ อันนี้ก็เป็นพระสมัย40 ปี 50 ปีอะไรเนี่ยเป็นพระ นะครับ พระหลายร้อยปี จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกเทวรูปนะเนี่ย อันนี้ก็พระทรงเครื่อง ยืนประทานพร ห้ามญาติ หรือเรียกว่าห้ามสมุทรนะครับ อันนี้ก็นั่ง ประทานพรหรือ อันเนี้ยเขาจะเรียกอะไรนะอดีตน้ำมนต์อะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น รัศมีนะ มีพระเก่าๆไว้เอาไว้เป็นเนื้อครูนะครับ แล้วก็มีพระใหม่อะไรต่ออะไรเนี่ยเราก็เอาไว้ดู แล้วเราก็ต้องจำว่าที่เราได้พระมาเนี่ยตั้งแต่ปีไหนพศไหนกี่ปีอะไรเงี้ย แล้วก็เนื้อของเขาเนี่ย20 ปีก็ได้แค่นี้ครับถ้าใหม่ๆนี่โอ้โหเหลืองอ๋อยเลยนะ นะครับ ถ้าเราเพิ่งซื้อมาอะไรมาทีนี้เนื้อเขายังไม่ได้ถูกอากาศถูกลม ไม่ได้ถูก ธรรมชาติ นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้50 กว่าปี เนี่ยเนื้อก็อย่างนี้นี่ครับเหรียญ48 ปีอันนี้ก็50ประมาณ50 ปีก็รุ่นเดียวกันนะครับเนี่ย นะ ก็ให้ดูกันแบบนี้นะครับ ก็โทรมาพูดมาคุยกันนะครับกับอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์มีเบอร์โทรศัพท์ก็อยู่ใต้คลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็มีบางคน โทรมาพูดมาคุยกันนะครับ ก็ให้ความรู้กันอะไรกันนะครับก็มีบางคนก็ ให้ไปเหมาพระอะไรต่ออะไรให้บูชาเอามาแล้วก็เอามาลง คลิป ขายช่วย จำหน่ายให้อย่างเงี้ยครับคือผมไม่รับ เช่าซื้อของใครนะเพราะว่าผม มีพระมากพอสมควรละมีแต่จะ ให้กับผู้ที่อยากจะได้เอาไปใช้กันนะครับ ก็แบ่งปันกันไปเท่านั้นคือเราผมไม่รับเช่าของใครนะฮะ ก็มีคนมาถามเยอะนะครับ ว่าเช่ารับซื้อไหมอะไรไหมอันนี้ก็ผมขอปฏิเสธเลยเพราะว่าพระแต่ละอย่างแต่ละอย่างผมมีมากพอสมควรละนะครับ แต่จะให้ผมไป รับเหมา เช่าบูชามาอะไรเงี้ยผม ไม่ใช่แนวนั้นนะครับ ครับก็ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ